สวัสดีครับ วันนี้ อาร์ ดี เกษตรพัฒนานะครับ จะมาบอกถึง หก เหตุผลที่ต้องจองกล้าปาล์มน้ำมันอย่างนี้นะครับ เพื่อไปปลูกนะครับ อันดับแรกเลยเหตุผลแรกเลยก็คือ หนึ่ง ได้สายพันธุ์ตรงใจนะครับเนาะตรงตามพื้นที่ พื้นที่เรามีดินทราย พื้นที่ดินเหนียว พื้นที่มีน้ำมีระบบน้ำไม่มีระบบน้ำหรือพื้นที่เนินนะครับ แต่ละสายพันธุ์ก็ตอบสนองไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเรามีการวางแผนในการเพาะปลูกนะครับ อันดับแรกเลย หนึ่ง เราได้สายพันธุ์ตรงใจ แล้วก็ตรงตามพื้นที่แน่นอน และ สอง ได้กล้าสวยๆอย่างนี้ครับ ตามช่วงเวลาที่เราต้องการ เช่นเราจะปลูกปลายฝน ต้นฝน ในช่วงไหนก็ตาม เรามีระบบน้ำไม่มีระบบน้ำนะครับ เราสามารถได้ช่วงนั้นเลย อันที่สาม เรามีเวลาไปเตรียมพื้นที่ คำว่าเตรียมพื้นที่นะครับ บางที่อาจต้องยกล่อง บางที่อาจจะต้องเตรียมดินไม่เหมือนที่อื่นทั่วๆไป ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงดิน หรือว่าการขุดหลุมปลูกแต่ละที่ก็แตกต่างกันไป เห็นไหมครับ เรามีเวลาละ เราไม่ต้องเร่งรีบนะครับ เหตุผลที่สี่เลยครับ เราได้กล้าตามคุณภาพที่เราต้องการ พอเราจองเสร็จใช่ไหมครับ แปลงเพาะเขาก็มาวางแผน ในการผลิตให้เรานะครับ แล้วก็ได้กล้านี่ครับสวยๆแบบนี้ไปเลย ไม่ต้องรอว่ากล้าจะเล็กกล้าจะใหญ่นะครับ เห็นไหมคุณภาพตามต้องการเลย ห้าเลยนะครับสำคัญไปอีกคือเราได้ตามจำนวนที่เรา ต้องการอีกนะครับ ก็คือหนึ่งแหละ บางทีบางครั้งเราอาจจะจองกับแปลงเพาะไป สมมุติว่าเราจองไปพันต้น แต่พอถึงเวลาเราไปเตรียมที่อะไรเสร็จถูกไหมครับ พอไปเตรียมที่มันอาจจะได้มากกว่า หนึ่งพัน หรือได้น้อยกว่า หนึ่งพัน เราก็สามารถแจ้งไปที่แปลงเพาะได้ เห็นไหมครับ สุดท้ายการว่าเราจะไม่ขาดต้นกล้าในการเพาะปลูก หรือไม่ซื้อมันเยอะจนเกินไป เห็นไหมเซฟต้นทุนได้ด้วย และประการสุดท้ายเลยประการที่หกนะครับ ส่วนใหญ่แล้วการที่เราจองก่อนล่วงหน้าเขามีโปรโมชั่นส่วนลดครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับกับ พี่น้องชาวเกษตรกรสวนปาล์มน้ำมันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ ถ้าเป็นช่องทาง YouTube นะครับ ก็ไปที่ อาร์ ดี เกษตรพัฒนา ถ้าเป็น Facebook Fanpage นะครับ เรามี สอง ช่องทาง ช่องทางแรกถ้าเป็นเรื่องของกล้าปาล์มน้ำมันนะครับ ก็ไปที่ อาร์ ดี กล้าปาล์มพันธุ์ดี ส่วนอีกช่องหนึ่งก็คือเรื่องของการจัดการสวนเรื่องของปุ๋ยนะครับ ไปที่ เพจ อาร์ ดี ปุ๋ยดีราคาถูก ขอบคุณมากครับ